ชีวิตค่ะโอ้โหเธอ มันเหมือนชะตาหลุดพ้นน่ะมันเหมือนถึงว่ามันหมายถึงว่าโอกาสของคุณตอนนี้มันโอกาสมันดำเนินการมาถึงแล้วนะคะเป็นโชคชะตาจริงๆค่ะนะคะ แต่ที่สำคัญถ้าไพ่แบบนี้บอกว่า ทำดีได้ดี นะคะพูดตรงๆเลยคือทำดีได้ดี นะคะอะไรที่เราเชื่อมั่นแล้วเราอยากจะทำทำไปเลยนะคะตรงนี้มันจะนำพาสู่โอกาสอะไรที่คุณหวังอะไรที่คุณรอคอยณวันนี้แหละนะคะดาวย้ายมาแล้วความสุขความสมหวังความสมปรารถนาของคุณจะเริ่มต้นขึ้นนะคะจะเริ่มต้นขึ้นการเงินการทองโอ้ไม่ต้องพูดถึงราบรื่น นะคะราบรื่นหรือการเงินการทองติดต่อเจรจาค้าขายอะไรใดๆก็ส่งผลดีมากๆนะคะคุณอาจจะได้หุ้นส่วนเออหุ้นส่วนใหม่ทีมงานใหม่ลูกน้องใหม่อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำงานส่วนตัวคุณก็ได้ได้บุคคลเหล่านั้นเข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริมคู่ค้าคู่เจรจาต่างๆนานานะคะต่างๆนานานะ ย่อมส่งผลดีกับชาวราศีกุมมากๆค่ะส่วนชาวราศีกุมเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมเมตตาอุปถัมภ์ด้วยนะคะชาวราศีกุม ส่วนใครที่คิดอยากจะไปศึกษาต่ออะไรต่างๆก็เป็นจังหวะที่ดีมีจุดเปลี่ยนแปลงของคุณเช่นกัน นะคะชาวราศีกุมค่ะนะคะต่อไปนี้บางท่านจะมีเกณฑ์การโยกย้าย นะคะโยกย้ายรวมไปจนถึงโยกย้ายบ้านด้วยนะ นะคะรวมไปจนถึงการโยกย้ายบ้านได้โยกย้ายงานได้นะคะตรงนี้ใครได้หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ด้วยส่วนชาวราศีกุมค่ะจะมีโชคทรัพย์ใหญ่ๆบ้านรถ บ้านรถได้นะคะตรงนี้โชคทรัพย์ใหญ่ๆเกิดขึ้น อ่าส่วนบางท่าน ก็อาจจะหมายถึงคุณมีบ้านอยู่แล้วแต่คุณอยากจะมีบ้านอีกที่หนึ่งอันนั้นก็ว่ากันไป นะคะ ช่วงเวลานี้ นะคะชีวิตใครที่มั่นคงก็อาจจะหมายถึงคุณกำลังมีการโฟกัสงานทางเลือกงานเพิ่มเติมงานเพิ่มขึ้น นะคะตรงนี้ รวมไปจนถึงชาวราศีกุมเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะคิดแบบว่า อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นอยากได้เพิ่มนะคะได้หมดทั้งนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะส่วนชาวกุมค่ะใครที่ อยากจะไป อยากจะโยกอยากจะย้าย อยากจะไปไกลๆนะคะมีโอกาสมากๆใครทำงานที่ต้องติดต่อต่างถิ่นแดนไกล โอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะ